เพลงหนึ่งในร้อยคือ the best ที่สุด <laughs> คือ the best ที่สุดจริงๆนะคะ คือพอได้รู้ว่าเป็นเพลงหนึ่งในร้อยแล้วได้รู้ว่าเจมีไนน์กับโฟร์ทมาร้องก็เป็นอะไรที่แบบ perfect มากๆเลย ขอบคุณมากเลยนะคะ เพราะว่าเจมีไนน์กับโฟร์ทเนี่ย ทำให้โชว์ Miss Universe Thailand เนี่ย โอ้โห สนุกตื่นเต้น น่าตื่นตาใจ แล้วก็มีความลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามาร้องเพลงให้ แล้วก็ทั้งสองคนก็ร้องเพลงเพราะมากๆเลย แล้วก็ น่ารักมากๆเลย energy ดีมากๆนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ congratulate กับวีนาด้วยนะคะ เป็นโชว์ที่แบบสนุกมากตราตรึงใจมากๆนะคะ
เชื่อว่าหลายต่อหลายคนนะคะ น่าจะได้ฟังเสียงอันไพเราะของเจมีไนน์กับโฟร์ทไปแล้วสำหรับเพลงหนึ่งในร้อยที่ทั้งสองคนนะคะ ไปร้องบนเวทีการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า คุณผู้ชม บอกเลยนะคะว่าเป็นน้ำเสียงที่ทรงพลังเอามากๆสำหรับสองหนุ่มนี้คุณผู้ชมคะและก็นะคะเป็นบุญหูกับแฟนนางงามเอามากๆ เพราะว่าเพลงหนึ่งในร้อยนะคะ ได้กลับมาใช้ในเวทีการประกวดนางงามอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างหายไปนานค่ะคุณผู้ชมภายหลังจากที่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ทั้งของโฟร์ทและเจมีไนน์รวมถึงแฟนนางงามเมื่อได้ยินแบบนี้ ต่างก็กรี๊ดกันลั่นฮอนะคะ รวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านด้วยเหมือนกันค่ะ และนอกเหนือจากนี้นะคะ ทางด้านของวีนาปวีนา คนที่คว้ามงกุฎ Missuniversethailand สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เธอเนี่ยก็ออกมาไลฟ์สดนี่แหละคุณผู้ชม ตามคลิปเมื่อสักครู่นะคะ ที่เราได้เปิดให้ได้ฟังกันไป ซึ่งบางช่วงบางตอนในการไลฟ์สดเองนะคะ วีนาเนี่ย เธอก็ได้เผยนะคะ ชมสองหนุ่มค่ะ เจมีไนน์กับโฟร์ทถึงเรื่องของการร้องเพลงนะคะ บอกว่าทั้งสองคนเนี่ยคือร้องเพลงนะคะ พร้อมมาก นอกจากนี้วีนาเนี่ยก็เผยต่อด้วยนะคะ ว่าในส่วนของโฟร์ทเนี่ยคือน่ารักมากนะคะ ตอนอยู่หลังเวทีมาขอถ่ายรูปด้วย แฟนคลับเนี่ยคือดีใจได้เลย เพราะว่าทั้งสองคนน่ารักมากอะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของวีนาปวีนากันค่ะ
เพลงหนึ่งในร้อยคือ the best ที่สุด <laughs> คือ the best ที่สุดจริงๆนะคะ คือพอได้รู้ว่าเป็นเพลงหนึ่งในร้อยแล้วได้รู้ว่าเจมีไนน์กับโฟร์ทมาร้องก็เป็นอะไรที่แบบ perfect มากๆเลย ขอบคุณมากเลยนะคะ เพราะว่าเจมีไนน์กับโฟร์ทเนี่ย ทำให้โชว์ Miss Universe Thailand เนี่ย โอ้โห สนุกตื่นเต้น น่าตื่นตาใจ แล้วก็มีความลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามาร้องเพลงให้ แล้วก็ทั้งสองคนก็ร้องเพลงเพราะมากๆเลย แล้วก็ น่ารักมากๆเลย energy ดีมากๆนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ congratulate กับวีนาด้วยนะคะ เป็นโชว์ที่แบบสนุกมากตราตรึงใจมากๆนะคะ โฟร์ชอบวีนามากอ๋อโฟร์น่ารักมาก เพราะว่าตอนอยู่หลังเวทีโฟร์มาขอถ่ายรูปด้วยอ่ะวีนาก็อยากจะขอถ่ายรูปเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นอ่ะ ไม่มีโทรศัพท์ คือวีนาอยากจะขอถ่ายรูปมากๆเลย แต่ว่าโทรศัพท์ชีไม่อยู่ ชีก็เลยอ้าวขอบคุณนะคะ ที่ถ่ายรูปให้แล้วก็ไปดูดรูปมาทีหลัง เพลงติดหูมากใช่ โฟร์กับเจมีไนน์น่ารักมากจริงอ่ะ แฟนคลับคือดีใจได้เลยนะคะ เพราะทั้งสองคนแบบน่ารัก energy ดีมากๆเลยค่ะ
งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับนะคะของเจมีไนน์กับโฟร์ทเนี่ยใจฟูกันหนักมาก หลังจากที่วีนาปวีนานะคะออกมารีวิวถึงความน่ารักของเจมีไนน์กับโฟร์ทและรีวิวนะคะถึงเสียงร้องอันไพเราะของสองหนุ่มค่ะ แฟนคลับนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์แหละคุณผู้ชมทั้งบอกนะคะว่าชาวนาวีรักเจมโฟร์ทนะคะ งื้อนะคะฝากเอ็นดูน้องๆด้วยนะคะ บางก็บอกต่อนะคะว่าจากด้อมพี่วีนาโดนตกเลยค่ะ น้องๆน่ารักมาก เธอแล้วฉันชอบเจมีไนน์โฟร์ทแล้วก็รักวีนามาตั้งแต่ สองพันสิบแปด อ่ะ อะไรมันจะดีขนาดนี้ ใช่ค่ะน้องน่ารักน่ารักค่ะทั้งสองคนค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่านะคะสัดส่วนมาก เอฟ ซี แฟนคลับ ก็มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะ เป็นเสียงเดียวกันเลย ถึงความน่ารักนะคะของคู่เจมีไนน์กับโฟร์ทนั่นเองค่ะ ก็เอาเป็นว่านะคะหลังจากนี้เนี่ยในส่วนทางด้านของวีนารวมถึงเจมีไนน์กับโฟร์ทนะคะ จะมีผลงานอะไรออกมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ติดตามหลังจากนี้ อันนี้พวกเราก็ต้องรอดูกันต่อไปอีกทีหนึ่งค่ะ